โอเคค่ะ เด็กๆค่ะ หัวหน้าบอกค่ะ
Stand up, please.
Good afternoon. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. What's day today?
Today is Monday.
Spell Monday.
Monday. Monday วันจันทร์
Okay, everybody say hi to with friend at home. Okay. มิกกี้ say hi everyone. สวัสดีด้วยทักทายด้วยดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีเพื่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ในห้องเรียนนะคะเด็กๆโอเค เมื่อเห็นเพื่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ Sit down. Teacher เชื่อว่าแอบคิดถึงเพื่อนๆที่อยู่ในห้องใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเรียนพร้อมๆกันเลยเนาะ ถือว่าเรามาเรียนพร้อมกันแล้วกันนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 54 ค่ะ ให้เวลาคนที่อยู่ที่บ้านด้วยนะ เรียนไปพร้อมกันกับเพื่อนนะคะ หน้านี้ค่ะ นักเรียนดูนะ ดูตาม teacher จ๋าเลยนะ ในหน้า 54 เป็นการพูดถึงอะไรอะเรายังไม่อ่าน แต่ให้นักเรียนเดา เกี่ยวกับค่ะ เกี่ยวกับค่ะ ดูภาพแบบนี้
กายกรรม
เกี่ยวกับ กายกรรมเชิญจ๋าขอถาม นักเรียนที่อยู่ที่บ้านตอบได้นะ ถามว่าเคยไปดูกายกรรมบ้างหรือเปล่า ใครเคยยกมือ ไปดูสดอ่ะลูกแบบดูสดอ่ะ ใครไม่เคยยกมือ เธอก็ไม่เคย แต่เปิดวิดีโอ YouTube ดูยกมือ โอเคค่ะ เอามือลง ถ้าพูดถึงกายกรรมนักเรียนคะ ส่วนใหญ่จากกายกรรมในเรื่องของอะไร การโยนของค่ะ ต่อตัว การทรงตัวไม่ว่าจะสมมติ การทรงตัวบนอะไรคะ
เชือก
เชือก การผาดโผนในการแกว่ง โยน รับ เคยเห็นเวลาที่เขาอยู่เขาเรียกว่าแทมโกอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ที่มันจะต้องโหนน่ะ ที่มันเป็น เสาแล้วเขาจะต้องจับเชือกโหน บางทีเขาก็ต้องใช้ขาเพื่อที่จะเหวี่ยงตัวเองไปให้อีกคนนึงรับแล้วก็แบบยืนบนไหล่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คือต่างคนต่างแกว่งใช่ไหมจากนั้นเขาก็จะสลับกันมาจับอะหรือไม่ก็จับตัวกันอะอย่างนั้นอะเคยเห็นเด็กๆไหมคล้ายๆกับการเชิดสิงโตเห็นปะแบบนั้นเลยดังนั้นกายกรรมของเรานะคะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับกายกรรม นักกายกรรมและการฝึก เพื่อให้นะคะ อะไรคะ แม่นและก็เพื่อให้ ตัวเองเนี่ยได้แข็งแรงสมมุตินักกีฬาว่ายน้ำ เขาจะต้องมีวินัยในการ ซ้อม เรียนก็ไม่ต้องไม่ทิ้งการเรียนพอเวลาก็ ซ้อมว่ายน้ำของตัวเองรับผิดชอบที่ตัวเองได้ รับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองดังนั้นเรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ My life with the circus คำว่า circus คือโรงละครศาสตร์นั่นเองนะคะ My name is May.
My name is
I am an acrobat. ชื่อของฉันชื่อ เหมยตัวฉันเป็น acrobat
นักกายกรรม
นักกายกรรมดังนั้นคำแรกของเราที่เราจะจดคือ acrobat ที่แปลว่านักกายกรรมค่ะขีดเส้นใต้ค่ะ A C R O B A T acrobat แปล นักกายกรรม เห็นไหมล่ะเราเรียนไปด้วยนักเรียนเขียนไปด้วยนะ Everyone in my family
Everyone in my family
is an acrobat too.
is an acrobat too.
ด้านใต้ แปลข้อความนี้ตรงตัวค่ะ
ทุกคนในครอบครัวฉันเป็นนักกายกรรมหมดเลย
ทุกคนในครอบครัวของฉันเหมย ก็เป็นนักกายกรรมทั้งหมดเก่งมาก We perform with a circus. With a circus ทุกคนขีดเส้นใต้คำว่า perform P E R F O R M ให้เดา
แสดง
ปรบมือให้แดนไตค่ะ แดนไต เก่งมากลูก นี่คือแดนไตนะคะ โนนั่นเองได้ตอบ teacher จ๋าถูกด้วย เก่งมาก Perform หมายถึง ได้ใช่ไหม Perform หมายถึงการแสดง นั่นหมายถึงว่า พวกเราเนี่ยได้ทำการแสดงที่เป็นนักกายกรรมที่ circus ที่
โรงละคร
ไม่ใช่สวนสัตว์ที่โรงละครสัตว์ค่ะอ่ะต่อ I have been
I have
a performer since I was a little girl. ฉันได้เป็นนักแสดงตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็น เด็ก ดังนั้น since เราเรียนไปแล้วในออนไลน์แปลว่าตั้งแต่เก่งมากค่ะอ่ะต่อบรรทัดที่สองเอ้ยไม่ใช่ ย่อหน้าที่สอง I don't go to school because we travel a lot. ใครแปลได้ ช่วยกันแปล ตรงตัวเลยค่ะเจ้าลูก อันเนี้ย
ฉันไม่เคยไปโรงเรียน
ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนก็เพราะว่า
พวกเรา
พวกเราจะต้องออก เดินทางไปทำการแสดงที่ ต่างๆอย่างมากมายก็เลยไม่มีเวลาได้ ไปไหนลูก ไปโรงเรียน Teachers travel with us.
Teacher
Travel แปลว่าออกเดินทางไปกับพวกเรานั่นเอง ก็คือเขาบอกว่าคุณครูที่ซ้อมพวกเราเนี่ย ก็ไปกับพวกเราเช่นเดียวกัน I study with other circus students เขาบอกว่าทุกๆเช้าเขาจะต้องไป แสดงกับ โรงละครสัตว์ อื่น เพื่อเป็นการอะไรคะ ดิวกันก็คือเป็นไงลูก โชว์ด้วยอะไรคะ โชว์ด้วยกันทำการแสดงด้วยกัน Every afternoon อ่านเดี๋ยวตอนนักเรียนอ่านบ้าง every afternoon เดี๋ยวเชื่อจ๋าแปล ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเพื่อนๆเรารู้อยู่แล้วอ่ะเนาะโอเคค่ะ one two three every afternoon
Every afternoon.
Practice
I
acrobatics.
Acrobatics
และต้องทุกบ่ายเลย ฉันจะต้องไปซ้อมนะคะ เกี่ยวกับกายกรรมกับครอบครัวของฉัน
I
เพราะฉันน่ะจะต้องการทำให้แขนของฉันแข็งแรงแล้วก็ขาแข็งแรงอ่ะข้อสุดท้ายค่ะ
I jump
ฉันกระโดด
Leap.
กลับตัว
Air.
Swirl ม้วนตัว in the air
In the air.
บนอากาศ My brother
My brother
throws me.
Throw
Throw me คืออะไรคะ โยนเก่งมาก And my father catch me.
And my father catch me.
พี่ชายเป็นคนโยน แล้วใครเป็นคนรับคะพ่อ It hard work.
It's hard work.
มันเป็นงานที่ยากเกี่ยวกับนักกายกรรมนี้ But I like performing.
But I like performing.
แต่ฉันก็ชอบในการแสดงนี้หรือฉันก็ชอบที่ฉันได้เป็นนักแสดงอ่ะจากอ่านเมื่อสักครู่นี้เชื่อจ๋าให้เวลา ข้อละ 30 วิ1นาที 2 ข้อ ฟัง What does เหมย do? ข้อที่ 1 ถามว่าเหมยเป็นอะไรทำอะไร Number two, when does เหมย practice? และที่เขาบอกว่าต้องซ้อมทุกวันเนี่ย ช่วงไหน จับเวลาถามบ้านด้วยนะคะ ติ๊กในช่องค่ะ ให้ข้อละ 30 วิ ง่ายมาก มันง่ายเลยเนาะเพราะมีคำตอบอยู่ในนี้อยู่แล้ว ที่อ่านมาเมื่อกี้ Are you finished? Who not finished? Okay, answer. Number one. What does Mei do? Answer together. One, two, three.
What
Answer, answer.
She
She and student or acrobat? Acrobat ติ๊กที่สองถูกต้องค่ะ Number two, when does เหมย picture เอ้ย picture When does เหมย practice? When does เหมย practice? และเขาซ้อมตอนไหนคะ Every morning หรือ every afternoon? Afternoon เก่งมากค่ะคำตอบตอบไปได้แล้วนะอ่ะจากนั้นข้อ 55 เฮ้ย เช่าจ๋าพูดผิดเยอะเลยอ่ะ เราจะหยุดหรือเราจะตัดดี อ่ะหน้า 55 นะคะ เรามาดูค่ะ We perform with a circus. Perform ที่แดงไปได้ตอบไปคือแสดง นักเรียนคะภาพไหนสื่อถึงการแสดงคะ ข้อ D Ask your partner แต่ไม่เป็นไร นักเรียนเป็น partner ที่เชื่อจ๋าเราจะตอบไปพร้อมกัน Have you ever been to a circus? นักเรียนเคยไปดูโรงละครสัตว์หรือไม่ เมื่อสักครู่นี้เราได้คุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่า ไม่เคย ดังนั้นคำว่าไม่เคย yes หรือ no นะ No ถาม you ตอบ ขึ้นต้นด้วย have จะต้องลงท้ายด้วย have แต่อย่าลืม ก็ต้องเป็น haven't อ่ะตอบประโยคพร้อมกันคือ No I haven't. วิกกี้ครับดูให้หน่อยว่ามันซูมของเชื่อหรือเชื่อจ๋าเห็นซูมไป ดูให้หน่อยนะคะ โอเคไหมตรงนี้ไหม
ตรงนั้นครับ
No I haven't. ดังนั้นถ้าเราไม่เคยไป เราจะสามารถบอกเหตุผลได้ไหมว่า มันเป็นยังไง ถ้าเราเคยไป เราสามารถบอกได้ว่าการแสดงนั้นมัน น่าสนใจใช่ไหมลูกนะตื่นเต้น แต่บังเอิญเราไม่ได้ไป เราจะตอบว่ามันเป็นยังไงได้หรือไม่ ดังนั้นเราก็ต้องข้ามไปข้อที่อะไรเลย
สอง
2 Have you ever seen acrobats? นักเรียนคะ เคยเห็นนักกายกรรมมาก่อนหรือเปล่าคะ นักเรียนเคยเห็นเขาไหม เคยไหม มีใครไม่เคยไป แต่ไปเห็นมีไหม ไม่น่าจะมี ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบเหมือนกันคือ
Haven't.
ดังนั้นข้อ 2 ให้นักเรียนลอกตามข้อที่ 1 ได้เลยค่ะ คนที่อยู่ทางบ้านเดี๋ยวเชื่อจ๋าสูบให้ใกล้ๆนะ ไม่เป็นไรนะคะ ข้อที่ 1 ตามนี้เลยลูกก็คือ no I haven't. ส่วนข้อ 2 เราไม่เคยเห็นใช่ไหมลูก เราก็ตอบเหมือนกันค่ะ no I haven't. โอเคนะ ต่อไปเรามาฝึกการฟังเสียงนะคะ Listen and write. Do you hear R A R R หรือ I R O? Number one, heart. ตอบ teacher ค่ะ นักเรียนได้ยินเป็นอะไรคะ Heart A R นักเรียนทำตามเพื่อนไปเลยนะลูกนะ T swirl swirl I R. แขน arm A R. Go go I R. F Learn about words. Read and write. เขาบอกว่าให้นักเรียนเรามาเรียนรู้คำศัพท์กัน เขาบอกว่าคำศัพท์คำกริยาเมื่อไหร่ที่เติม er มันจะกลายเป็นบุคคลหรือผู้คนทันที ข้อหนึ่ง I like to perform ฉันชอบการแสดง I am a performer เอามาเติม er หมายถึงฉันเป็นนักแสดง ดังนั้นข้อที่หนึ่ง play บวก er play แปลว่าเล่น ถ้าเติม er คล้ายๆกับคำว่า player player แปลว่าอะไร ผู้เล่น ดังนั้น play บวก er เป็น player P L A Y E R ข้อที่หนึ่งนะ Number two, paint แปลว่าการทาสี บวก er ต้องได้คำว่า paint อะไรคะ ต้องได้คำว่าอะไรลูก painter ที่แปลว่าช่างทาสี P A I N T E R painter ช่างทาสี Number three ได้คำว่า teacher ดังนั้นเขาฝึกให้นักเรียนบวกอะไรกับอะไร ใครตอบ teacher จ๋าได้คำนี้บวกกับคำว่าอะไร Teach T E A C H บวก E R T E A C H บวก E R Four farmer อะไรบวกอะไร Farm บวก er ก็คือ F A R M บวก E R เท่ากับ farmer อ่ะเรียบร้อยนะ อ๋อ อันนี้คือ teacher จ๋าสอนนี้ แล้วก็คำตอบเมื่อสักครู่นี้ teacher จ๋าพูดไปนะคะ อ่ะจากนั้นสั่งการบ้านทั้งคู่เลยในห้องด้วย แล้วก็อยู่บ้านด้วยนะคะ ให้นักเรียน สองหน้าเหมือนกันลูกอ่ะนักเรียนดูนะ ในหน้านี้ เอาคำที่เขากำหนดมาตอบลงไปจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้ที่อ่าน ใครที่ฟังไม่ได้ฟังหรืออะไรย้อนกลับไปได้นะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เชื่อจากให้นักเรียนดูในหนังสือได้ค่ะ แต่ก็สัญญานะ ว่านักเรียนจะต้องแปลก่อนแล้วก็อ่านก่อนด้วย ส่วนหน้านี้คล้ายกัน ให้นักเรียนดูความหมาย แล้วก็ลองติ๊กลงไปในช่องนี้ โอเคนะคะ จากนั้น เมื่อนักเรียนมาเรียนให้นักเรียนนำมาส่ง teacher ด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับเพื่อนที่อยู่ในห้อง เขาก็ได้ทำพร้อมๆกันกับนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะ เดี๋ยว teacher จ๋าให้เวลานักเรียนได้ไปทำแบบฝึกหัดสองหน้าค่ะ คิดถึงนะ โอเคค่ะ ตาเราค่ะทำเลยลูก เข้ากลุ่มได้ลูก